กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว พระภิกษุรูปหนึ่งชื่อหลวงตาบุญ ท่านออกเดินธุดงค์ลึกเข้าไปในป่าเขียวขจี เพื่อหาสถานที่สงบเงียบเพื่อฝึกจิตใจ ท่ามกลางแสงอาทิตย์สีทองที่กำลังจะลับขอบฟ้า เมื่อเดินลึกเข้าไป หลวงตาบุญก็ได้พบกับป่าช้าเก่าแก่แห่งหนึ่ง ที่นี่มีต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้าน และมีเจดีย์เก่าๆตั้งอยู่เรียงราย บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหว หลวงตาตัดสินใจปักกลดลงที่ใต้ต้นไทรใหญ่ ท่านวางบาตรและย่ามลงอย่างสำรวม เตรียมตัวจะนั่งสมาธิแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายในป่าแห่งนี้ ทันใดนั้น บรรยากาศรอบข้างก็เปลี่ยนไป ลมหนาวพัดวูบผ่านมา หมอกจางๆเริ่มปกคลุมพื้นดิน เสียงนกเค้าแมวร้องขานรับกันราวกับจะเตือนว่ามีบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา ปรากฏร่างของผีตนหนึ่ง ผิวสีซีด ตาแดงโรด แยกเขี้ยวดูน่ากลัว ผีตนนี้มีชื่อว่าตาแดง ผู้ที่คอยหลอกหลอนทุกคนที่ย่างกรายเข้ามาในป่าช้าแห่งนี้ ผีตาแดงพยายามทำเสียงดังโหยหวน และแสดงท่าทางดุร้าย ออกไปจากที่นี่นะ มันตะโกนก้อง แต่หลวงตาบุญยังคงนั่งนิ่ง สงบราวกับก้อนหิน ไม่หวั่นไหวต่อภาพตรงหน้า หลวงตาบุญเริ่มสวดมนต์แผ่เมตตาด้วยเสียงที่อ่อนโยน สัพเพสัตตา ทันใดนั้น แสงสีทองสว่างไสวก็เริ่มแผ่ออกจากร่างของหลวงตา ปกคลุมไปทั่วบริเวณ เมื่อได้รับแสงแห่งความเมตตา ความโกรธแค้นของผีตาแดงก็มลายหายไป รูปลักษณ์ที่ดุร้ายค่อยๆเปลี่ยนเป็นชายแก่ที่ดูเศร้าสร้อย เขาไม่ได้อยากจะดุร้าย เพียงแต่เขารู้สึกเหงาและถูกลืมมานาน หลวงตาบุญลืมตาขึ้นแล้วยิ้มให้อย่างปราณี เจ้าไม่ต้องกลัวนะ ความดีจะคุ้มครองเจ้า ผีตาแดงพยักหน้าและก้มลงกราบหลวงตาด้วยความซาบซึ้งใจ ความอ้างว้างในใจเขามลายหายไปสิ้น คืนนั้น ป่าช้าที่เคยน่ากลัว กลับกลายเป็นสถานที่ที่สงบสุขที่สุด ผีตาแดงนั่งฟังธรรมอยู่ข้างกลด จนกระทั่งรุ่งสาง หลวงตาบุญก็ออกเดินทางต่อ ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มและความสันติ ในป่าช้าแห่งนี้ตลอดไป